แล้วตอนให้ปากคำอะค่ะ ที่สืบพยานทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีบอกไหมคะว่าตอนช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของคุณทักษิณที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเขามีอาการนี้ไหมคะ
คืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเราอย่าลืมว่าขณะนี้สืบมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดปากแล้วนะ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปากเนี่ยแล้วเป็นที่ผ่านมาเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่ประมาณสามคน
อืม
คือด้วยข้อมูลเนี่ยผมถือเป็นข้อมูลผ่านสื่อแล้วด้วยอันนี้นายยังพูดได้แต่เป็นรายละเอียด
ค่ะ
ค่ำคืนนั้นอ้างว่า เจ็บหน้าอก
อืม
หายใจเหนื่อย
อืม
แล้วก็อ้างว่าออกซิเจนออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วที่วัดต่ำลง
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ปรากฏว่า เวลามาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์เช้านั้นพูดถึงโรคความดัน
อ่า
โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจ
อ่า เออโทษทีโรงพยาบาลตำรวจพูดถึงโรคความดัน
เอาโรงพยาบาลลำตัว ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ยาที่ใช้ก็เป็นยาแค่สองตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มี
อืม
ไม่ได้พูดถึงในประวัตินี่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องโรคหัวใจเลยนะ
ค่ะ
อืมนึกภาพไหม
อ่าอ่า
คือเวลาคุณส่งตัวไปเนี่ยคุณอ้างโรคอันตรายที่จะต้องทำบอลลูนหรือทำบายพาสผ่าตัดหัวใจ
ค่ะ อืม
แต่เวลาไปจริงๆไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องโรคพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็แต่ถามว่ามีคนอ้างว่าวิกฤตไหมเพราะทุกคนอ้างวิกฤต
ค่ะ
ยิ่งผู้คุมที่ไปนั่งเฝ้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็อ้างอ้างป่วยหนักอ้างวิกฤตแต่ตลกมากเลยผมเล่าให้พี่น้องที่อยู่ในวงการแพทย์ฟังว่าเชื่อไหมว่ามีคนผู้คุมคนหนึ่งบอกว่าหลายคนนะ
เออ
บอกว่าส่วนใหญ่ก็ต้องนอน
เออ
นอนเตียงตลอดเพราะว่าอาการยังแย่อาการไม่ดี
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ดีต่อเนื่อง
อืม
ถามว่ามีลงจากเตียงบ้างไหม ก็ก็มีบ้างตอนให้พยาบาลพาไปอาบน้ำ
อืม
คุณผมฟังแล้วอาจจะเฉยๆนะแต่วงการหมอหัวเราะกากเลยนะ
อืมอืมอืม ยังไงคะ
เพราะคนไข้วิกฤตไม่อาบน้ำ
เจ็ดตัวเจ็ด
อ๋อ
เขา
ตัวบน
เช็ดตัว
จะเช็ดตัว
เตียง
เช็ดตัวอ่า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 
เฉยๆ นึกภาพไหมตอนที่พวกเราป่วยๆที่ตอนช่วยตัวเองไม่ค่อยได้
แล้ว แล้วลุกแล้วลุกมาทานข้าวเหนียวมะม่วงกับท่านเสรีพิสุทธิ์ได้ไหมคะ
โอ้
เขาให้ทานได้ไหมคะ
<laughs> ก็ที่บอกแล้วเองว่าเนี่ยมีการบอกว่าแบบมีเห็นมีลงมาเดินบ้างพยาบาลพยุงพาไปอาบน้ำใครเขาจะเอาคนไข้หนักไปอาบน้ำไม่มีแค่นี้คนวงการแพทย์พยาบาลเขาหัวเราะกันหมดทุกคนแล้ว
อืม โอ้แล้วที่ล่าสุดค่ะท่านสวอดีตสมอดีตสวสมชายแสวงการนะคะบอกว่าพยานบางคนให้การเท็จ นะคะ ที่พูดคำนี้ขึ้นมาเนี่ย คือบางสำนักข่าวก็รายงานนะคะบอกว่าให้การไม่ตรงกันของพยานในทุกๆการไต่สวนเลยตรงไหนที่ไม่ตรงกันตรงไหนที่เป็นเท็จคะ
เราไม่กล้าเฉลยเนาะ
เยอะมาก
เอ้แต่อันนี้อันนี้เฉลย
เอาพูดได้เอาที่
เอา
ได้อะ
พูดได้เอาพูด
เอาเอางี้นะ
เอาเอาที่เฉลยได้ที่
ได้เอาพูดได้เอาพูด
เมื่อกี้
ไม่มีผล
อยากฟัง
พูดถึงคำว่าโป๊แตกมาคำเดียวนะ
ต่อการ
ค่ะ
อืม
แต่ผมว่าตอนนี้ศาลรวมทั้งคนที่นั่งฟังอ่ะกินโป๊แตกกันจนอิ่มอ่ะ
ค่ะ
มันแค่แค่หนึ่งพยานแต่ละคนเนี่ยโป๊แตกโป๊งโป๊งโป๊งไม่รู้กี่โป๊แล้ว
อืม เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าผมผมผมไล่ช่วงแรกๆเพราะว่าเพราะเพราะรอบหลังๆจะไม่น่าจะเกี่ยวแล้วเพื่อไม่ให้มีผลนะ
อยากเอาเอาที่เราเอาที่เราเล่าเล่าให้ฟังหน่อย ค่ะ ค่ะ
เอาเฉพาะการเอานักโทษเนี่ยมาที่โรงพยาบาล มีการพยุงอยู่สองคน
อืม
คนหนึ่งอ้างบอกว่าต้องใช้ออกซิเจนเพราะผมถือเอง อีกคนบอกไม่ได้ใช้ออกซิเจนเพราะว่ามันหนักมันเกะกะ
อืม อืมอืมอืม
อ่ะ เห็นไหมฮะ หรือว่าหลังจากนั้นเวลาขึ้นรถ
พอแยกพอแยกกันสอบปากคำตอบไม่ตรงกันซะอย่างนั้น
มันตอบไม่ตรงกัน
ตกตกลงเขาพยุงมาด้วยกันไหมฮะ
อันนี้ เขาอ้างพยุงมาด้วยกัน
เอาหมอโรงพยาบาลเดียวกันก่อน
เออเออ
คือ หมอเวรเนี่ยบอกว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่มีศักยภาพ
ค่ะ
แต่พอหมอ คนที่ตอนเนี้ยมาก็เป็นหนึ่งในพยานแต่อีกคนละวันเขาเขาดูเสร็จเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ยโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาได้มีศักยภาพ
อืม อืม
แล้วก็เราเขาจะมีเขาเรียกถ้าระบบของหมอเขาเรียก second call
ค่ะ
คือถ้าแพทย์เวรคนแรกเนี่ย first call เนี่ยบอกว่าเอาไม่อยู่เนี่ยเขาสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เรียก second call ได้ซึ่งโรงพยาบาลเขามี
อืม
ที่เขาจะไม่มีก็คือหมอผ่าตัดนิ้วล็อก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าบอกว่าสามสิบวันถัดไปเนี่ยนะฮะโป๊ะที่สองก็คือบอกว่าต้องผ่านิ้วล็อก
อ๋อ ค่ะ
นิ้วล็อกนี่นะครับอันนี้มีซูมได้ไหมครับนี่เอา
ค่ะค่ะ
อืมอืม
พยานคนไข้มาด้วยนี่
อืม
อ่า
ผ่ามาเองครับ
นี่นี่นี่ฮะอ่านี่คือรอยรอยรอย
อ๋ออ่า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 นิ้วล็อก
รอยผ่าตัด
ผ่าตัดนะนิ้วล็อก
ค่ะ
จริงๆมีสองข้างด้วย
เออ
ผ่าเสร็จกลับบ้านเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาทิตย์ถัดไปผมก็ ผมก็ผ่าลงมือผ่าตัดได้เลย
ค่ะ
คือคืออันนี้เนี่ยเขาผ่ากันแบบใช้ฉีดยาชาทำ
อืม
นะครับแล้วก็สังเกตว่าคำว่านิ้วล็อกเนี่ยไม่ไม่มีแม้แต่นิดเดียววันที่ยี่สิบสองสิงหา
อืม
แต่พอเดือนกันยาเนี่ยซึ่งครบสามสิบวันต้องมีการขออนุญาตกลับไปที่เรือนจำเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้คำนิ้วล็อกโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
แถมบอกว่าบอกเนี่ยเป็นเหตุต้องให้อยู่ผ่าตัดเอ่อต้องนอนอยู่โรงพยาบาลต่อ
เพื่อดูแลแผล
ต่อให้เป็นต่อให้คนเป็นโรคหัวใจหรือว่าไงก็อยู่อีกวันสองวันซึ่งศาลก็ได้รับข้อมูลมาแล้วว่าในโรงพยาบาลตำรวจเองเนี่ย
อืม
ขนาดเป็นโรคหัวใจเนี่ยผ่าสองวันกลับบ้าน